แมนยูแถลงการยืนยันคว้าตัวเลนี่ โยโร่แนวรับแห่งอนาคตเลือดเฟรนช์มาเสริมแกร่งอย่างเป็นทางการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยนักเตะสลัดน้ำหมึกเซ็นสัญญาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด 5 ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 12 เดือน โดยค่าตัวรวมอยู่ที่ 70 ล้านยูโร โยโร่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับลินตลอดระยะเวลา 3 ซีซั่นที่ผ่านมา พร้อมทั้งทำไป 3 ประตูจากการเล่น 60 เกมในทุกรายการให้กับต้นสังกัด ส่งผลให้เขาได้รับความสนใจจากหลายทีมยักษ์ใหญ่โดยเฉพาะลิเวอร์พูล แมนยูไนเต็ด และเรอัลมาดริด สุดท้ายกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าตัวปราการหลังดาวโรจน์วัย 18 ปีมาร่วมทัพได้สำเร็จ โดยค่าตัวของโยโรประมาณ 62 ล้านยูโรบวก add-on 8 ล้านยูโรเลยทีเดียว แดน แอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาแมนยูไนเต็ดกล่าวว่า เลนี่เป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆในวงการลูกหนังโลก เขามีลักษณะทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาเป็นเซนเตอร์แบ็กระดับโลกหลังจากเริ่มต้นอาชีพได้อย่างยอดเยี่ยม เรารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้สนับสนุนเขาเพื่อให้พัฒนาศักยภาพมากยิ่งขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อในการพัฒนานักเตะดาวรุ่ง ไม่ว่าจะเป็นนักเตะท้องถิ่นหรือดึงมาจากที่อื่นและให้คำแนะนำ เวลา รวมทั้งความอดทนที่จำเป็นต่อการพัฒนาและก้าวหน้าสำหรับพวกเขา ภายใต้การทำงานของเอริก เทนฮักและทีมสตาฟที่ยอดเยี่ยมของเรา เราจะมั่นใจได้ว่าเลนี่มีหลักฐานที่สมบูรณ์แบบที่จะประสบความสำเร็จตามที่ทุกคนในสโมสรตั้งเป้าเอาไว้ แอชเวิร์ธระบุ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ